สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพ้อกันยามบ่ายของมื้อวันที่เจ็ดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ค่ะคาดหมายลักษณะอากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่นบริเวณภาคอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางหม่องเนาะค่ะลมในมื้อนี้ก็เป็นลมแปรปรวนเนาะค่ะความเร็วสิบถึงสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นก็สิอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าเนาะค่ะในช่วงแรกช่วงมื้อวันที่เจ็ดถึงเก้ากันยายนบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางหม่องเนาะค่ะลมที่พัดปกคลุมในช่วงมื้อนั้นก็สิเป็นลมแปรปรวนเนาะค่ะความเร็วสิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงมื้อนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบหกองศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็สิอยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบหกองศาเซลเซียสค่ะ ช่วงที่สองเนาะค่ะช่วงมื้อวันที่สิบถึงสิบสามกันยายนบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางหม่องเนาะค่ะลมก็ยังเป็นลมแปรปรวนค่ะความเร็วสิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงมื้อนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบหกองศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบหกองศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะก่อนสิจากกันไปก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะในช่วงนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันไว้นำเนาะค่ะพ้อกันใหม่มื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน